สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ได้เข้ามากรีดยางที่สวนยาง ประมาณเจ็ดร้อยต้นนะครับ ซึ่งในระหว่างกรีดยางก็ได้คิด หาอะไรทำในช่วงโควิดนี้นะครับ ว่า เราจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับ ผู้มีอาชีพ ทำสวนยาง หรือผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการทำสวนยาง ผมก็เลยคิดว่าผมจะทำเพจเพจหนึ่งขึ้น ซึ่งวันนี้เป็นการแนะนำเพจนะครับ ผม ก็จะนำทุกท่าน เนี่ยได้รับทราบเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อน แต่ว่า พื้นที่ จังหวัดเลยของเรานะครับ วันนี้ผมมาที่สวนผมเองนี่แหละ สำหรับผู้ผู้ที่จะประสงค์จะ ต้องการหญ้านะครับ เพื่อไปเลี้ยงสัตว์นะครับ ว่ามันอย่างหรอกครับมันหกสวนผู้ใดอยากได้ติดต่อมาเด้อ เราจะให้มาตัด มาเกี่ยวไปได้เอารถมาเลยนะครับโอเควันวันที่แปดวันที่เก้านะครับวันวันวันเสาร์วันที่แปดวันอาทิตย์วันที่เก้าเดี๋ยว แต่ว่าไม่มีใครสนใจก็จะเอาไว้อย่างนี้แหละอ่าโอเคครับสวัสดีครับ